ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SASI Channel นะครับผม <laughs> วันนี้ผมก็จะมารีวิวเอ่อเพนนีบอร์ดจาก ลาซาด้า นะครับผม เป็นเพนนีบอร์ดตัวสามร้อยนะครับผม อุ้ย ตัวนี้มีไฟด้วยนะ ดูนะครับผม ตัวนี้มีไฟด้วย อันนี้ผมก็ได้ไปลองเล่นแล้วนะครับผม ดู มีไฟด้วยนะ ก็เป็นสีแดงนะครับผม เขาจะสุ่มสีมาให้มั้งไม่รู้นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปก่อนเลยนะครับผม แป๊บนึงนะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
ส่วนตัวผมคิดว่าดีนะครับผมก็นะ บ๊ายบาย